อ่านน้ำต้นหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์ครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยสิบหก
เป็นไงมาสอบครั้งแรก
พอดีครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
ครูมาไม่เยอะครับ
สบายสบายปกติเราชกเท่าไหร่อ่ะ
ครับผม สิบสี่สิบห้าครับ
อ่าวันนี้รอยสิบหกเจอกับ
พญาครุฑครับ
อ่าเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูฟอร์มดูเทปช่วงหลังเขาไหม
ดูครับ
เออ เป็นไง
ครบเครื่องครับ
อ่าก็ดูมาใหม่มาแรงอยู่นะ แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ก็ไปเรื่อยๆก่อนครับตามสไตล์ครับ
อืม นะแล้วเราก็ซ้อมอยู่ที่
เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
ก็ซ้อมมารวมๆกี่สัปดาห์ละ
สามอาทิตย์กว่าครับ มาเร่งสองอาทิตย์
อืม ก็เกือบเดือนได้
ครับผม
จริงๆมีรายการสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ก็ขยับมา
ขยับมา
วันนี้ก็เจอของแข็งหน่อย
ครับผม
ล่าสุดเราเจอใครมา
เจอมเหสวนครับ
อ่า เป็นไงวันนั้น
ไปพลาดปลายยกสามครับ
อืม เรามาไล่ก็
พลาด ใช่ครับครับ
ไม่ทัน นะเขาก็ยุบเหมือนกัน
ครับ
คิดว่าผ่านไหม
ถ้าไม่ ถ้าไม่พลาดยังไงผมว่าผ่านครับ
เออ นะ ถ้าไม่พลาดก็โดนเขาก็มีวูบวาบอยู่
ครับ
นะ วันนี้มาแก้ตัว
ครับผม
วันนี้ร้อยสิบหก
ครับ
หนักใจไหมเวทนี้
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าช่วงนี้สภาพอากาศมันเย็นลง
อ่าก็ดีหน่อย
ครับ ครับผม
อาจจะสบายเรื่องน้ำหนัก
ครับผม
แต่แรงปะทะ เดี๋ยวต้องว่ากันอีกที
ครับ ครับผม
นะครับอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสองครับปีนี้
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบหกครึ่งห้าสิบเจ็ดครับ
เป็นเพเราเป็นมวย
เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
มวยบูนะ
ครับผม
เราสูงร้อย
หกสิบห้าครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
หกเจ็ดสิบแปดสิบได้
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ครับผมช่วยฝากเป็นกำลังใจช่วยเชียร์มะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์ด้วยครับ จะทำให้เต็มที่ครับขอบคุณครับ
อืม โอเคขอบคุณครับครับ
สวัสดีครับผมพญาครุฑ ส.อิสระโชติ
ครับ วันนี้ชกพิกัด
ร้อยสิบแปดปอนด์
ก็มาสอบครั้งแรกเป็นไง
ผ่าน
ผ่านนะน้ำหนักนี้เราได้คุมมากี่โล
สามสี่กิโล
เราซ้อมอยู่ที่
เสือจันทกบ้านมวยไทย
อยู่ที่จังหวัด
สงขลา
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้าง
มีพวกเสือจันทร์แล้วก็พี่ๆในค่าย
ครับผมก็นี่ขึ้นมาจากใต้เลยใช่ไหม
ครับ
แล้วเราวันนี้เจอกับใครครับ
มะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์
เคยเจอกับเขาไหม
ไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาไหม
ดู
เป็นไง
มันหนักอยู่
หนักอยู่นะ เราจะวางเกมวางแผนไงนี่เจอทรงนี้
ต้องบล็อกหมัดให้อยู่
เออ แล้วก็
แล้วก็ดักศอกดักศอก
แล้วก็ดักศอกดักหมัดไป เราชนะมากี่ไฟต์แล้วนะ
แปดไฟซ้อนอะ
แปดไฟต์นะน็อกกี่ไฟต์นะ
น็อกเจ็ด
น็อกเจ็ดนะ ก็วันนี้ก็มีลุ้นอีก เพราะว่าคู่ชกเราก็ทรงบู๊เหมือนกันนะคิดว่าวันนี้ต้านไหวไหม
ต้องไวอะ
ไหวนะ เจอทรงนี้เราชอบไหม
ก็ชอบอยู่
หรือว่าชอบแบบไหนมากกว่า เจอฝีมือมากกว่าอะไรไง
ชอบเจอฝีมือมากกว่า
เจอเจอฝีมือมากกว่า อย่างนี้ก็เสียวหน่อย
ครับ
แต่คิดว่าเอาตัวรอดไหวไหม
ครับ ต้องไวอะ
ไหวไหม อ่าวันนี้สีเสื้อใหม่
ครับ
สีเสื้ออะไรนะ
ซออิสระโชติ
อ่า เป็นใครยังไงอะไรยังไง
เป็นคนผู้รับเหมาก่อสร้างใหญ่ในกรุงเทพ
อ๋อ รับเหมาก่อสร้างในกรุงเทพนะ มีอาชีพล่วงหน้าหรือยังเนี่ย
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทแน่นอนนะครับ ก็เต็มที่เหมือนเดิม
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบแปดเบียด
คนจังหวัด
สงขลา
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ไปปล่อยห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
พื้นเพเราเป็นมวย
ศอกบัว
อ่า มวยหมัดเนาะ ซ้ายหรือขวา
มือขวา
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสามสิบครั้ง
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
ฝากพี่น้องแฟนมวยช่วยติดตามเชียร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมเอาจะเอาชัยชนะกลับไปฝาก
อ่าวันนี้ขึ้นชั้นเนาะโอเคขอบคุณครับ
ครับ